เอาละท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาจัดการไอ้เจ้ามนุษย์ยักษ์ตัวนี้ให้ได้นะครับนะ
โอ้ไอ้คอยว่าไงสวัสดีฮ่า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 นี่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 โอ้ฉันจะบีบแกให้ไส้แตกไปเลยพวกมาสิรถโง่ๆของแกนะ
เฮ้ยเอาละมาดูกันนะครับว่ามันจะเจ๋งขนาดไหนไปดิรถบัสแม่มเลย
โอ้โหแกทำมาฉันไม่ได้หรอกนะเดี๋ยวฉันจะเอาสองมือทุบหน้าแกเลยนี่แน่เอา
แม่งเอ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหรถบินได้รถบินได้โอ้โหนะครับแม่งตีกูขึ้นไปด้านบนเลย
โอ้เป็นไงล่ะ
ก็ที่จะเริ่มเล่นเกมนะครับนะ mod นี้จะมีไม่ได้ถ้าไม่มีเจ้าของช่องที่ทำ mod นี้ออกมายิ่งพูดยิ่งงงเอาล่ะเป็นว่าช่องนี้เป็นคนทำ mod แล้วผมไปเอา mod มาจากเขาแล้วแหละนะครับช่องชื่อ Stinky Rice โอเคไปดูกันเลยดีกว่า
โอ้เป็นไงล่ะฮะ
เฮ้ยแกขี้โกงนี่ว่าแต่หัวแกแหกไปนิดนึงนะฉันเห็นเนี่ยดูดิโอ้โหหน้ามันเสียโฉมไปแล้วเนี่ยไหนลองสไนดูดิยิงหัวแม่มเลยนะครับนะนี่เป็นไง
โอ้ไอ้ข่อยยิงหัวกูทำไมนี่แน่ยิงอีกยิงอีกยิงอีก
ดูดิ หัวแบะกันเลยทีเดียวเชียวเอาละต่อมารถบัสโรงเรียนของเราน่าอยู่ก็ร้องแต่เพลงเดิมนะเนี่ย
โอ้โหฉันร้องให้ก็ได้คุณครูใจดีทุกคนใช่ไหมนี่แน่ทุบลงไปเลยฮ่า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 
เฮ้ยปะโถเอ้ยแต่รถกูไม่เป็นไรว่ะ งั้นขอเหยียบตีนแกหน่อยนะ
โอ้ได้เลยแกเหยียบตีนฉันไม่เข้าหรอกเพราะว่านี่แน่
อ่ะขับเข้าไปขับเข้าไป
ตีนฉันเวอร์ไปหมดแล้วไม่ค่อยนะครับนะ
มันจะไม่ใช่แค่เบิร์ดธรรมดาเพราะว่ามันจะขาดเลยแหละนี่ตัดด้วยเลเซอร์ไอรอนแมนนะครับนะปั๊บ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 ตัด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 ตามด้วยนี่
ตูมนี่ ตูมนี่
โอ้โหตัวมันใหญ่จังเลยวะตัวอื่นปกติดิคือตัดนิดเดียวมันก็ขาดแล้วนะไอ้นี่คือแบบโอ้โห ใช้เวลานานมากนะครับนะ ดูดิ ตัวมันจะโอ้โหอะไรขนาดนั้นวะ นะครับ นะครับนะตายยังโอ้ขามัน หนามากมากเลยอ่ะเอาละงั้นแกเจอรถตักดินละกัน
รถตักดินฉันก็ไม่หวั่นฮ่าฮ่าเข้ามาเลยนี่เข้ามามือด้านขวาของฉัน
เปี้ยงโอ้โหโอ้โหแม่งทุบทีแม่งลอยฟ้ากันเลยทีเดียวเชียวโอ้โหโอ้โหทุบแรงมากไอ้บอดี้ อ่ะงั้นมึงเจอปืนรถหน่อยเป็นไงปิ้ว
โอ้โหเป็นไงโอ้จมูกฉันจะนี่
จะให้มันตีดูดิตีได้ไหมตีทันไหม
เปี้ยงนี่ฉันจะตีให้ทันให้ดูเปี้ยง
โอ้ยตีไม่ทันนะครับ
เอามาโยนมาไอ้คอย เปี้ยงนี่โอ้โห
แม่งตีลอยเลยเว้ยเฮ้ย
โอ้เป็นไงล่ะฉันตีแม่นไหม นี่แน่เฮ้ยประจับโยนมาใหม่อีกสิเดี๋ยวฉันตีให้ดูนี่แน่โอ้โห
แม่งสไตล์ขึ้นไปด้านบนเลยนะครับนะตีโคตรแม่นนะครับนะนี่โยนไปอีก
เปี้ยงนี่ฉันจะใช้มือกันหน้าฉันเอาไว้เฮ้ยมันจะมันตีโอ้โห
โอ้โดนตาตัวเองนะครับนะฮามึงเอาละต่อมาฉันจะต้องนี่ขับรถ ตำรวจที่สภาพ ดูไม่ได้เลยเพราะไปชนรถบัสมาตะกี้เอาล่ะแต่ฉันไม่สนหรอก
โอ้มาเลยคอยจะทุบแกให้หน้าแหก
ไม่โอ้ยแม่งตีไปลอยฟ้าทุกอันเลยเว้ยเฮ้ยมันตีไม่เคยพลาดเลยอ่ะ
โอ้โหก็เพราะว่าฉันน่ะสุดยอดฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่ฮ่าฮ่าฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่ฮ่าฮ่า
มาต่อมาแกเจอรถเร็วๆหน่อยสิเป็นไงรถบัมเว้ย
โอ้โหรถบัมอย่างนั้นเหรอทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเว้ยฮ่าฮ่าฮ่า
อ้าวโอ้โหขับไปยังไม่โดนมันเลยนะครับนะโอ้ยเฮ้ยต่อมาท่านผู้ชมเอาอะไรอีกดีเอานี่ละกันดีดีต้องเจอรถทหาร
นี่
แกต้องตายแน่นอนเลย
โอ้ทำอะไรฉันไม่เข้าหรอกฉันคือยักษ์นะเว้ยยักษ์แห่งมนุษย์รู้จักหรือเปล่า
นะครับนะไม่รู้จักแหละนะครับนะฉันขอจัดแกแบบเน้นๆเอาก่อนที่จะไปหามึงได้กูว่ารถกูพังหมดแล้วแหละนะครับนะ อ่ะหันไป นี่แหละเท่านี้แหละได้แล้ว
นี่โอเคได้ที่แล้วมาแก
เต็มตัวตายซะ
โอ้ หน้าฉันนี่ยิงเข้าไปนี่
มึงตายหน้ามึงแหกแน่นอนนะครับโอ้โหดูนี่เป็นไงนะครับนะ
โอ้แค่นี้ทำอะไรฉันไม่เข้าหรอก
จริงว่ะนะครับอย่างนี้ต้องรถถังแม่มเลย
ไปไอ้ลูกพ่อรถถังนะครับตุ้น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 เหยียบรถเก่าซะนี่โอ้รถถังของฉันโหดอยู่แล้วนะเว้ยนะครับนะโอ้แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
นี่เนี่ยเป็นไงล่ะยิงเข้าคอไปเด็ดนี่ยิงเข้ามือมันได้ไหมวะ
ฮึบฮึบฮึบเฮ้ยฮิโร่เฮ้ยฮิโร่เฮ้ย
ฮิตเลอร์มึงเป็นเตี่ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ฉันรักฮิตเลอร์นะ
รักฮิตเลอร์เหรอมึงรักเผด็จการเหรอนี่แน่เรียบร้อยนี่เนี่ยชอบฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนหรือไงนี่แน่ยิงคอไปดีนะครับนะรู้สึกมันจะไม่เป็นไรเลยว่ะตัวนี้เป็นตัวละครที่หนามากๆนะครับท่านผู้ชมคนสร้างนี่สร้างมาไว้หนามากๆหนาแบบหนาสุดๆอ่ะบางตัวนี่ยิงรถถังแบบไปแบบนัดเดียวผมคิดว่ามันก็น่าจะพังได้แล้วนะแต่ไอตัวนี้คือแบบยิงไงนัดเกินไปอ่ะที่จะพังอ่ะนะครับนะอ่ะทิ้งรถถังไปก่อน
นะครับโอ้ก็ทำอย่างนั้นทำไมเนาะ
ก็ไม่รู้สิฉันรวยฉันซื้อรถถังมาเป็นว่าเล่มเหมือนใครบางคน
โอ้โหถูกใจจังเลยคำนี้ฉันชอบ
เอาละต่อมารถขนไม้มหัศจรรย์
เฮ้อขนไม้มหัศจรรย์ยังไง
ก็เพราะว่ามันคือรถขนไม้ยังไงล่ะกูไม่รู้กูได้เติมคำมหัศจรรย์เองแหละ
โอ้ไอ้บ้าเอ้ยนี่แหละโอ้โหเสยไปดิเสยหน้าไปดิเสยหน้าไปดิโอ้โห
เป็นไงเป็นไงโอ้โหนะครับล่วงนะครับต้นไม้ผม รถตักดิน ลองคันนี้ดูดิอาจจะจัดการกันได้ทะลุหัวกันไปเลยนะครับนะมา โอ้โหทะลุคอไปแล้วเว้ยเฮ้ยนี่เป็นไงล่ะเข้าไปอยู่ในคอมันรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ฉันรู้สึกว่าฉันมีเสน่ห์อยู่ที่คอนะ
โหตอนนี้เราอยู่หน้ามันนะครับนะนี่มันมีลูกกระเดือกด้วยนะครับนะถ้าสังเกตดีๆดูดิลูกกระเดือกมันอันเบอเริ่มเทิมเลยลูกกระเดือกหรือลิ้นไก่วะนั่นแหละไม่สนเว้ยฉันจะเผาลูกกระเดือกแก
โอ้ไอ้คอยจะทำนะ
ไม่สนเว้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ แล้วก็ตามด้วยเผาเลยนี่เผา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 หน้ามันเลยดูที่จะเป็นยังไงนี่เผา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  เผามันปลาเผาเลยนี่กูได้กลิ่นไหม้แล้วด้วยโอ้ฉันรู้สึกว่าหัวฉันร้อนโอ้ไอ้คอยแกทำอะไรฉันฮะกูจุดไฟในหัวมึงยังไงล่ะตัวกูอย่างอากาแอนแมนถ้าเปรียบเทียบกับตัวมึงแล้วเนี่ยตัวเล็กจิ๋วหลิวเข้าไปในร่างกายก็ได้นะครับนะแต่สุดท้ายมันก็ดับว่ะไอ้งั้นเจอดาบ lightsaber ดูดิตัดคอมันนี่นะโอ้ฉันจะเอามือกันไว้โอ้มือฉันกันได้ กันไม่ได้แล้วแหละทะลุเลยนะครับนะนี่นี่นี่ปาดเข้าไปปาดเข้าไปปาดเข้าไปลูกพ่อปาดเข้าไปปาดเข้าไป ปาดมันปาดมันปาดคอมันโอ้คอฉันไอ้คอยปล่อยฉันเดี๋ยวนี้อ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้มานี่ไอ้ลูกพ่อโอเคเอาละอย่าไปยุ่งกับมันเลยมันกาก Country road take me home to don't pay อ้าวแหก me home อ้าโอ้โหรถพังไอ้ไฟเอ้ยโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ให้นะรู้จักไอ้จอนชาวไร่เปล่า
โอ้ฉันไม่รู้จักเว้ย
แฮเอาละเอาละเดี๋ยวทำให้ดูนี่จะพลังของจอนชาวไร่จงสถิตอยู่กับข้านี่แน่เป็นไงล่ะเข้าไปเลยนะครับนะเข้าไปตรงหัวใจนะครับนะข้างในหัวใจมันมีอะไรนะมันมีห้องสี่ห้องหรือเปล่านะครับตอนนี้เราอยู่ผมอยู่ส่วนด้านไหนวะเนี่ยนะครับนะ เอาละไม่รู้เลยว่าแกอยู่ส่วนไหนนะแต่ฉันจะปล่อยซอมบี้ใส่ตัวแกเลยให้มันกัดกินแกนี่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 
โอ้ฉันรู้สึกฉันมีเสียงอะไรสักอย่างว่ะเหมือนคนโกนอยู่ในตัวฉันเลย
เฮ้ยมันไม่ใช่โกนเว้ยมันคือซอมบี้นะครับเรา
โอ้มีซอมบี้อยู่ในตัวฉันเหรอวะเนี่ย
ก็แง่สิ
โอ้ไอ้คอยฉันจ้างแกกำจัดซอมบี้ที่แกสร้างมาให้ฉันหน่อยสิ
เฮ้โอเคก็ได้ก็ได้ตัวละประมาณ3 ล้านแล้วกันนะ
โอ้โอเคฉันยอมจ่าย
โอเคเอาแหละนะครับนะนี่ทำการบริการกำจัดซอมบี้ในตัวเจ้ายักษ์นะครับนี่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 ซอมบี้เจ้าตายซะนะครับจากแม็กจากแม็กนี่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 เรียบร้อยโอ้โหต่อมาเยอะจังเลยนะเนี่ย ซอมบี้มันลงมาจากไหนวะเนี่ย
ซอมบี้บอกสมอง สมอง สมอง
ไอ้คอยฉันรู้สึกว่าฉันได้ยินเสียงคนพูดว่าสมองด้วยเฮ้ยมันก็แหงอยู่แล้วดิไอ้พวกซอมบี้มันชอบสมองรู้หรือเปล่าเนี่ยเอาละเอาละเดี๋ยวฉันจะไปจัดการไวรัสบนหัวของนายเองนะครับนะโอเคนี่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 โอเคเอาละ ตอนนี้พวกมันกำลังอยู่นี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 ่ยิงไปดิยิงไปดิตาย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 กันให้หมดตายกันให้หมดเอาละฉันคิดว่า กำจัดแค่นี้มันไม่ได้การละฉันจะต้อง Gatling แล้วแหละนะครับนะ โอ้โหโอ้โหสาดแหลกสาดแหลกสาดแหลกนี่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 อ๋อไอ้คอยฉันเจ็บโอ้โหนะครับนะผมยิงเละเลยว่ะนะครับนะไม่ใช่ตัวบรรพูนแล้วหรอวะเนี่ยโอ้โหนะ ไอ้คอยตอนนี้เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับนี่เรียบร้อยตัวหนึ่งก็ไม่เหลือนะครับนะโอเคฉันกำจัดให้แล้วนะครับรวมทั้งหมดประมาณ20 ล้านจ่ายมาด้วยโอ้เอาตังไปเลยฉันให้สุดยอดจริงๆเอาล่ะต่อมาแกกับฉันมาไฟกันต่อนี่สาดเข้าไปเลยนะครับนะดูนี่น่าจะพุนขนาดไหนโอ้ฉันแสบหน้าไอ้คอยอย่ายิงแต่หน้าฉันโอ้โห โอ้โห เป็นไงนะครับนะ
โอ้โหไอ้ข่อยแกมันชั่วไอ้คนขี้จูเบเบ
คนขี้จูเบเบอะไรวะแล้วต่อมาผมจะเพิ่มความหน้าพุนให้กับมันนะครับนะหน้ามันยังพุนไม่พอต้องเจอ missile นะครับนะ
นี่แน่นี่แน่เฮ้ยปัจจับปัจจับยิงเข้าไปทหารสหรัฐนี่ยิงเข้าไปโอ้โหมันคืออะไรเนี่ย
นะครับ โอ้โหทำอะไรมันไม่ค่อยได้ว่ะนะครับนะก็คือแบบตัวละครไม่พังง่ายๆนะครับนะสำหรับตัวละครยักษ์ของ Teardown เนี่ยนะครับนะจัดการยากมากนะครับ ต่อมารถไวไฟจ้าใครอยากเอา Wi-Fi 5G เอาไปเลยจ้าฟรีๆแต่ขอขับไปหาก่อนนะแป๊บหนึ่งนะครับผมจะลองไต่จากแขนมันดูนะครับนะนี่ลองขับจากแขนมันดูนี่เป็นไงล่ะ หยุดไว้หยุดไว้หยุดไว้ หยุดไว้หยุดไว้หยุดไว้ เอามันจะลงไปไหนวะเนี่ยเอาปลดล็อกอะไรวะเนี่ยเอา โอ้ แล้วต่อมาเดี๋ยวลองเจอพลัง Lightning Ball ดูนะครับนะฟูดมาดูดิจะเป็นไงโอ้
ฉันจะใช้มือกันเอาไว้ได้คอยปล่อยมาเลยนี่
ฉันบอกเลยว่ามือก็กันไม่ได้หรอกเพราะว่ามือแกมันจะทะลุไปแล้วก็จะดูดหน้าแกยังไงล่ะ
โอ้ไม่จริง
ไม่จริงใช่ไหมนะครับดูนะดูนะไปแล้วนะครับไปแล้วไปแล้วนะครับนะมาดูกันนะครับว่าไอ้ Lightning Ball จะโหดขนาดไหนดู
โอ้มันไม่เห็นจะทำอะไรฉันได้เลยโอ้ฉันรู้สึกแปลกๆโอ้
โอ้มันคืออะไรวะเนี่ยโอ้โห หน้ามันใหญ่มากอะ่ะเก็บไม่ได้หมดนะครับนะดูดิแต่ก็ดูดได้เยอะอยู่ดูดิดูดิปุ๊บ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 โอ้โห หน้าหายกันเลยทีเดียวเชียวนะครับท่านผู้ชมเอาล่ะต่อมาเอารถที่มันไซส์ใหญ่กว่านี้อีกดินะครับนะลองรถไอติมดูดิตีดีดีตีดีดีเอามาใส่ตุนแล้วเอามาดมนะครับนะมันไม่ได้ร้องอย่างนี้นะโทษทีนะครับนะอาจจะประจัดตู้มนี่เป็นไงล่ะนี่ขับทะลุออกไปเลยนะครับนะตีดีดีตีดีดีจมไปแล้วนะครับเรียบร้อยผลลัพธ์ที่ได้กลับมาก็คือตัวมันนะครับโอ้ยโอ้ยแม่งตีกูนะครับนะ
โอ้ไอ้คอยอย่ามาเข้าใกล้ฉันจะทำร้ายฉันนะเว้ยฉันจะเอามือฟาดหน้ากันเลยถ้าแกเข้าใกล้ฉัน ต้องเจอรถ20 ล้อของสหรัฐนี่มาแล้วมาพร้อมรถพ่วงสุดเจ๋งเอาละ
มาเลยย่าโอ้โหต่อยลอยขึ้นฟ้าแม่มเลยพูดมากไอ้ข่อยเนี่ยโอ้โหนะครับนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่สุดท้ายมันกลับมาตีหน้ามันว่ะโอ้ยแม่งตีหน้าโอ้โหเซ็งอย่ามายุ่งกับฉันในรถมากนี่เนี่ยโอ้โหยังโดนหน้ากูเหมือนเดิมโอ้โห อย่ามายุ่งกับฉันไอ้รถโง่นี่อ๋อโดนหน้ากูอีกแล้วนะครับนะยิ่งทุบสงสัยมันยิ่งโดนหน้าไอ้หมอนี่นะครับดูหน้าไอ้หมอนี่เดี๋ยวโอ้โหดูดิดูดิดูดิอ้าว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 มือเดี๋ยวสักพักมือจะขาดนะอ้าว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 โอ้โหมือฉันไอ้คอยเอ้า มึงทำของมือเองนะกูไม่รู้เรื่องนะนะครับนะโอ้โห
มือฉันตกต่อหน้าต่อตาฉันเลย
โอ้โหนะครับนะ อะไรกันครับเนี่ย เอาละต่อมาต้องเจอรถสปอร์ตหน่อยที่มันเร็วๆจับๆหน่อยดินี่เอาละรถสปอร์ตพุ่งแรงๆนะครับนะ
เอาเหรอไอ้นี่บอกอ๋อฉันมีมือเดียวฉันก็จัดการกันได้เว้ยฮ่าฮ่าถึงมือข้างหนึ่งฉันจะเน่าแล้วเอาละ
ประจับจับประจับนี่โอ้โหต่อยไม่โดนอะดิมือสั้นไปแล้วนะครับนะ เรียบร้อยเสร็จไปหนึ่งนะครับนะ
โอ้ฉันพลาดเป้าได้ไงวะเนี่ย
ไหนต้องเจอพลัง Gaster Buster ดูดิเป็นไง โป้งนะครับเป็นไงโอ้โหทะลุไหมไม่ทะลุด้วยนะ ที่จริงมันควรจะทะลุนะทุกครั้งเนี่ยไอ้ปืนเนี่ยคือยิงยังไงก็ทะลุอ่ะคือมันแรงมากอ่ะแต่มันคราวนี้ยิงใส่เองดูนะดูนะเดี๋ยวผมจะลองยิงใส่รถดูนะตู้มดูดิ รถจังเละนะครับตู้มดูดิดู มันแรงแค่ไหนอ่ะ Gaster Buster ดูยิงรถถังนะตู้มนะครับดูดิโอ้โหรถถังแบบว่าลองเรียงกันกับรถอื่นดูนะตู้มดูดิดู โอ้ โห มันเอาหายไปได้แบบทั้งดุ้นเลยอ่ะนะครับนายลองยิงดิป้ามดูดิ ไปไหนก็ไม่รู้ครับตู้มนี่แล้วพลังมันเด้งด้วยนะสังเกตดีๆนะพลังมันเด้งออกนี่เฉียงออกด้วยนะถ้าพลังแบบว่ามันสะท้อนนะดูดิดูดิดูดิโอ้โหโอ้โหแรงลมมันแรงมากนะครับนะตู้มดูดินะครับนะ เหลือรถขนปลากูด้วยนะครับนะเอาด่ารถขนปลา
Country road take me home to don't play I belong
โอ้โหติดหมัดมันว่ะแล้วรถขนปลากูก็ติดอยู่กับตัวมันด้วยไอชิบหายนี่แหละยิงอัดเข้าไปนะครับเกิดอะไรขึ้นไม่เกิดอะไรเลยนะฮะตัวมันแข็งแรงมากอะแต่ตอนนี้รู้สึกว่ารถนี่ล่อยหลอนะครับนะ <laughs> ไม่เหลือรถเล่นแล้วนะครับตอนนี้นะครับเจ้ามนุษย์ยักษ์กลายเป็นคนด้วนแบบเต็มรูปแบบ
โอ้โห เอาสิ่งนี้ออกมาจากฉันทีฉันไม่อยากเป็นอย่างนี้แล้วฉันแม่แขนด้วนช่วยด้วยฉันจะไปขอทานแล้ว
มึงใจเย็นก่อนมึงใจเย็นมึงใจเย็นกูกด restart ใหม่ได้
โอ้อย่างนั้นเหรอก็กดรีเลยสิ
ไม่กดหรอกเว้ยแห้งกูอยากให้มึงด้วนอย่างนี้แหละ
โอ้ยคอยปล่อยฉัน
นะครับนะเอาละวันนี้เราจะมาทดลองกันมันกันนะครับนะโอเคเอาละไปไปขับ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 ไป นี่ชนคอแม่มเลยโอ้ แม่งจับมันมาทรมานชัดๆนี่เอารถฝังไว้ที่ตัวมันนะครับนะ
ดูดิโอ้ไอ้ด้วนโอ้กลายเป็นไอ้ด้วนแล้วนะครับนะ
เฮ้ยแล้วต่อมาลองรถแบบไหนอีกดีนะครับนะเอารถแวนแล้วกันนี่อ่ะไป ไปไปนะครับนะ
นี่เอาฉันกลับมามือเหมือนเดิมแล้ว
โอ้ยตกกูตก เอาแท็กซี่แล้วกันสงสัยไม่หมานะครับคันตะกี้แม่งขับทีเดียวแม่งก็ตกเลนแล้วนะครับนะ
ฮ่อเข้ามาเลยไอ้คอยฉันมีมือเต็มที่แล้วตอนนี้
โอ้จ้านี่เอาตีไม่โดนนะครับผมเสือกเข้าตรงกลางหัวใจมันอีกนะครับนะต่อมาผมจะลองเอายิงเครื่องบินอัดหน้าดูซิมันจะไหวหรือเปล่านะครับนะเอาละ1 2
บูยิงมาเลยนี่แหละทุบทิ้งฮ่าฮ่าฮ่าฉันเจ๋งไหมล่ะโอ้ยแต่หน้าฉันแหกนิดนึงนะโอ้แต่ก็ไม่เป็นไรยังได้อยู่
เอาละยิงไปอีกทีนึงนะครับยิงใส่แขนด้านซ้ายดูดิไอ้นี่บอก
โอ้เป็นไงนะครับตึงนี่ไม่เข้าโอ้นี่ฉันมีมือบังอยู่ โอ้หน้าอย่างแกมันกระจอกไอ้คอยนี่จะยิงเมื่อกี้เครื่องบินก็ชนะได้นี่ตบทิ้งโอ้
ตบเข้าหน้าตัวเองไอ้ไฟเอ้ยนะครับนะเอา เละนะครับนะ
โอ้ไอ้คอยงั้นแกต้องเจอซอมบี้ฉัน
เฮ้ยซอมบี้มาจากไหนวะเนี่ยนะครับนะลงมาแล้วทำไมมันมีซอมบี้ได้วะเนี่ยเอาละไม่เป็นไรเรามี Gatling นะครับ นี่แป๊บเดียวโอ้โหสมุนแกตายหมดแล้วนะครับนะโอ้โหแหมโอ้ลูกสมุนกูโคตรกากเลยนะครับนี่เจอปืนเลเซอร์หน่อยเป็นไง ปั๊บนี่หน้าหายเอาละยิงขา ตายเรียบร้อยนะครับ โอ้โหยังเดินได้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยมึงเดินได้ไงวะเนี่ย นะครับโอ้ซอมบี้แกโคตรกากเลยพูดจริงๆนะ
โอ้ขอโทษทีนะซอมบี้ฉันซื้อมาแค่ตัวละ1 บาท
นี่ซอมบี้มันซื้อตัวละ1 บาทได้ไงวะเนี่ยโอ้โหตัดหัวไปครึ่งหัว
นี่แน่เฮ้ยประจับเฮ้ยนี่แน่เฮ้ยประจับเฮ้ยนี่แน่นี่จะเอาอีกไหมฮะฮะไอ้นี่แน่โอ้โห แม่งก็โหชิบหายเลย
รถต่อมาก็10 ล้อรถต่อมาก็20 ล้อนะครับนะโอเค20 ล้อตะกี้เคยรถต่อมา20 ล้อนะครับมาชนมันใหม่นะครับจากบริษัทหนึ่งนะครับนะ
ซื้อมานะครับนะเพื่อมาชนมันโดยเฉพาะโอ้มาเลยไอ้คอยฮ่าฮ่า
โอ้โหปิ้นเลยแม่งไม่สู้มันจริงๆว่ะนะครับนะ มันทุบแบบแรงมากๆเลยอ่ะแต่ไม่แรงเท่าเดอะฮักนะผมว่า
โอ้โห บอเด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 
แม่งห้าวไว้กวนตีน เฮ้ยแล้วต่อมาก็ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วนะครับนะไอตัวนั้นมันค่อนข้างที่จะน่าเบื่อนะครับนะกลับไปเล่นในตัวที่เจ๋งๆดีกว่าอย่างเช่น
นี่นะครับนะโอ้โห1 ล้านวิวเลยนะครับนะ1 ล้านวิวนะฮะเล่นไซตามะนี่เจ๋งที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าบอกอู้ก็มาหาฉันแล้วเหรอนี่ต่อยทิ้งแม่งเลยนะครับนี่คือ
การทักทายแบบเจอกันนานๆทีนะครับนะคือไซตามะคือต่อยกูนะครับนะ หรือต่อมาจะเป็นเจ้ากอซิล่านะครับ
ไอ้คอยวันดี ฮ่าฮ่าฉันคิดถึงนายนะ
โอ้ยคิดถึงไงแล้วปล่อยพลาสมาใส่หน้ากูทำไมวะเนี่ยนะครับนะก็อะไรประมาณนี้แหละนะครับสำหรับเกมนี้ก็ต้องจบไปเท่านี้แหละนะครับนะ ซึ่งก็
อ้าวไอ้คอยแกเตรียมตัวเจอพลังพลาสมาแรงสุดของฉันได้เลย
ไปแล้วกูโรงเรียนเด็กทุกคนหนีแล้ว25ชีวิตอยู่ในรถนี้มันปล่อยมาแล้ว ไม่ตายเพราะพลาสมานะตายเพราะว่ากูขับรถโง่นี่แหละโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อย
ไอ้คอยแกตายซะ
โอเคสำหรับนี้พอแค่นี้แหละบ๊ายบาย